เอาลูกเริ่มเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา unbox ของที่เราสั่งไป ทั้งหมดประมาณ300มั้ง2 3 400
จากไหนอะ จาก Shopee หรือลาซาด้า
อันนี้จาก Shopee ค่ะ
ประมาณกี่วันนะ
อันนี้ ประมาณ2 อาทิตย์เพราะว่า
โอ้ขึ้นนานแต่
มาจากต่างประเทศ เราต้องค่อยๆตัดนะคะ ไม่งั้นมันจะโดนรูปภาพของเราได้
เปิดดูซิภาพอะไรเอามาทำอะไรแบบ
เอามาระบาย
ไม่ได้เอาไปส่งครูอะไรเอามาระบายเฉยๆอันเท่าไหร่50
มันก็มีอุปกรณ์มาให้ด้วย
มีสีด้วย
ใช่
อันเท่าไหร่นั้นรวมหมดแล้วชุดนั้นระบาย
150
แพงจะตาย
ก็มันรวมค่าส่งด้วยไง มันเป็นผ้านะเนี่ยไม่ใช่กระดาษ
ระบายเสร็จแล้วไปทำอะไร
เอาติด ในห้องได้ มันเป็นผ้า
อันเดียวโอ้แพงเลย
มัน เอะอะก็แพงที่ของตัวเองอะ
แพงไงวะ
ไม่รู้ว่าไม่แพง มันมีอันแพงกว่านี้อีก แม่นะ ไม่รู้เรื่องเลย แต่อันนี้ก็จะเป็นแว่นกรองแสง
อันเท่าไหร่แว่น
250
อุ้ยแพงแต่แพงแพง
มันก็ต้องมีราคาหน่อยซื้อของนะ ถ้าเราไปซื้ออันละ หลักสิบมันก็อาจจะได้ของที่ไม่มีคุณภาพ
เอาแว่นนี้มาทำอะไร
ใส่หน้าจอใส่เอาไว้ดูหน้าจอคอม เพราะช่วงนี้เรียนออนไลน์
ได้เดียวเดียวได้อันเดียว อันเดียวนะ250
ค่ะ
แล้วแว่นที่เห็นใส่อยู่ทำอะไรเอามาจากไหน
ก็ที่แม่ซื้อให้ไงอันละ100แล้วลูกคิดว่ามันก้องแก๊งเกินไป ลูกก็สั่งอันนั้นที่ใส่แว่นใหม่ กล่องใส่แว่นอะ ต้องรอของก่อน เนี่ยค่ะ
อันนี้จ่ายตังก่อนใช่ไหมอันนี้
ใช่
ไม่ได้เก็บปลายทางตอนนี้ ถอดออกมาใส่สิ
สวยจัง ตึดึงตึดึง
มาซูมเข้าใกล้ๆอันนี้ เด็กเรียน <laughs> เด็กเรียนออนไลน์
เรียนไม่รู้เรื่อง ค่ะก็วันนี้ก็จบกันแค่นี้
ไม่ยังไม่ดูสีทีน้องบังหรือว่ามันเนี่ยอันเนี้ย
ก็สีก็เป็นสีเหมือนเป็น เนี่ยค่ะเขาจะให้สีมาตามภาพ
ในอ๋อ นั่งสิ
แกะใช่ไหม
เราอยากรู้อ่ะมันเป็นเม็ดอ่ะ แล้วก็ต้องเติมน้ำเหรอ
เป็นเม็ดน้ำใช่
เราจะเอาอ๋อเราเอาน้ำใส่ในช่องนั้นแล้วก็เอาตัวนี้
นี่ก็คือสีเลยมีพู่กันมีอะไรพร้อมมีเลขให้
สีคลาสสิกเพ
yes
มีอ๋อหมายมีหมายเลขแล้ว
นี่พู่กัน หมายเลขเอาไว้ติด
แล้วก็ใส่ตามหมายเลข
ใช่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบกันแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย